กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผมไฟเยอร์นักกดโนหนึ่งเช่นเคยนะฮะวันนี้พบกับเกมสาวถ้ำเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมวันนี้ทุนนะครับ 5,000 กันเลยนะ bet กันที่เท่าไหร่ดีนะฮะ100 กันไปเลยนะฮะจัดไปคุณผู้ชมไป คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม แม่5,000โอเค หน้าเคแบบนี้โอ้โหมีวายเชื่อมอีกยังไงคุณผู้ชม นาสิบมาเต็มเต็มแบบนี้คูณ3ไปแล้วยังไงต่อ โอ้โหมาถึงก็ไหลไปแล้ว 2,000 นะ ยังไม่ทันไรก็ไหลไป 2,000 แล้วนะฮะคุณผู้ชมไปกันต่อเลย โอ้โหเมื่อกี้เกือบได้ฟรีเกมนะนาเขียวมาเชื่อมกันหน่อยมีวายมาต่อยังไงเอ่ยโอเคไหลใหญ่กันเลยคราวนี้ นาวายมาอีกโอ้โหคูณ5แล้วคุณผู้ชม ไหลแป๊บแป๊บไหลแป๊บแป๊บ นาวายยังไงเอ่ยหน้าม่วงเอายังไงต่อมีวายมาอีกแล้วคุณผู้ชมเอาหน้าเขียวลงมาอย่างนี้ยังไงเอไปอีกโอ้โหคูณ5แล้วนะฮะจังหวะนี้ แหมไหลรัวมากๆเลยนะฮะ หน้าเจมาต่อยังไง หน้าม่วงมาโหไหลรัวมากวันนี้ โอ้โหวายคู่แบบนี้ ไหลอีกไหมโอ้โหไหลอีก 1,200 นะคุณผู้ชม โอ้โหแตก แบบรัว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 เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมนะโอ้โหสุดยอดมาก เอ้า ฟรีเกมแบบงงๆนะฮะคุณผู้ชม ไป ยังไงต่อ หน้าเคมาแล้วยังไงคูณ4ต่อไป ยิ่งไหลเยอะยิ่งคูณเยอะนะฮะ scatter นะโอ้โหตัวใหญ่มานะคุณผู้ชมคูณ6กันแล้ว นาคิวคูณ8กันแล้วตอนนี้เหลืออีก4ครั้งนาเคมาเอาแล้วคูณ10แล้วนะคุณผู้ชมเหลืออีก3ครั้งสุดท้าย โอ้โห คูณ12กันแล้วอ้าวหน้าวายแบบนี้ยังไง คูณ16กันแล้วคุณผู้ชม โอ้โหโอ้โหไหลไม่หยุดแล้วคุณผู้ชม เลข10มาอีกมีหน้าเขียวหน่อยไหมโอ้โหหน้าเขียวไม่ไหลนะ บ้าไปแล้วนะฮะคูณไป20แล้วนะจังหวะนี้ โอ้โห แม่ ฟรีเกมเดียวล่อไป 4,600 เลยนะฮะ เราต้องเพิ่ม bet เพื่อความตื่นเต้นกันหน่อยนะคุณผู้ชม 200 กันเลยไป สังเกตแอดจะกดเป็นเลขคู่นะฮะ ก็จะกดเป็นแบบ00ลงท้ายเนาะ มันเป็นสูตรนะฮะ ความลับของเรา นาเคมาต่อไปวายยังไง โอ้โหวายคู่แบบนี้ ไหลรัวรัวจัดจัดไหลรัวจัดจัด ไหลดีกว่าฟรีเกมอีก ยังไงเคมาไหม เคมาแบบนี้แผงหน้ามา หน้าเขียวมาด้วย โอ้โห มีวายมาต่ออีก ยังไงหน้าวายไหลไหม ไหลต่อ โอ้โห ไหลดีกว่าเข้าฟรีเกมนะตอนนี้คุณผู้ชมดูสิ โอ้โห ไหล 4,000 ไหลเป็นน้ำคุณผู้ชมเหมือนสั่งได้เลยนะฮะจังหวะนี้ โอ้โห คุณผู้ชมสุดยอดมากๆเลยนะฮะ ไป ยังไงต่อ นาวายมา โอ้โห ไหลไม่หยุดทีเดียวมาเราเพิ่มเบ็ดกันไปหน่อย ให้มันสุดโต่งไปเลยไป เอาได้ลุ้น scatter ยังไง bet 400ยังไงมีลุ้นไหม ไม่มานะคุณผู้ชม หน้าเคหน้าเอ วายมาต่อ โอ้โห วายแบบนี้ ไหลใหญ่แน่ๆ ยังไงไหลใหญ่ 4,200 ไหลต่อ โอ้โห 1,400 คุณผู้ชม เกินคาดนะฮะ เกินคาด เอาละครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม นะครับ ก็วันนี้ก็โอเคมากๆเลยนะ ทุน 5,000 ได้มา 39,000 แต่ว่าผมเติมมารอบที่ 3 แล้วนะ โอเค แต่ก็ยังถือว่าได้กำไรเนาะ โอเคฮะ คุณผู้ชม ถ้าใครที่สนใจก็อย่าลืมดูใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ